ลา นางเอ๋ย คันได้ยินเสียง กราบสวัสดีบรรดาคุณพ่อคุณแม่ ที่รักและเคารพทุกท่านที่มานั่งให้กำลังแรงใจกับทีมงานอีสานผู้ไทยขวัญใจเพชรโพนทอง มาโดยตลอดหลายฟ้าหลายปีนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณไปยังพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงโดยเฉพาะบัญชา ตินะครับเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจมื้อนี้มาในชุดน้อยครับอันนี้คือชุดน้อยของทีมงานอีสานผู้ไทยขวัญใจเพชรโพนทอง อาจจะมีชุดกลางอีกชุดกลาง มีชุดกลางแล้วก็มีชุดใหญ่นะครับ อันนี้มาซอยบุญซอยงาน และก็มีชุดมินิพร้อม มีหน่อยมีหลาย สิงห์ชัยฝากไว้นะครับ มีหน่อยมีหลายโทรไปหาผมสิงห์ชัย เต็มใจมาซอยครับหน่อยหลายก็ว่ากันคุยกันได้ทั้งราคาครับผมฝากไว้แน่นะครับอีสานผู้ไทยขวัญใจเพชรโพนทองอ่ะบาทที่นี่มวนมวนฟังล่ำบาทที่นี่ ตั้งใจมาล่ำโลกมือนี่เด้อ อ่ะเดี๋ยวล่ำให้ฟังครับผม ว่าดวงเอ้ยดวงพันว่าดวงของขากลับมาลำคือเก่าบางคนไปเด้อ กล่าว ว่าเศร้าแล้วสิบ่ลำ บาดนี้กำลังจ่อหมอสิงชัยบ่เมื่อเมียเขาป่ายาห่าง หันมาสั่งคณะลำ แน่ละนอสังขารพันว่ามันบอนแน่มีเกิดแก่เจ็บตาย แนวเอ้ยบ่ว่าชายในยิ่งหากเรื่องจริงโอ้ย เห็นมาแล้ว บ่มีแนวคงที่มีตายต้องมีเกิด ขันมีปิดก็ต้องมีเปิดได้ โอ้ยมีให้นั่นของหัวโอ้โอ้โอ้ มีขวาต้องมีซ้ายมีเจ้านายต้องมีพาย ผมแต่งงานกันมาจนว่ามีลูกเต้าหอดเศร้าเก่าโอ้ย ห่มสะแบง คือมีแนวกะลาแปลงขีดเส้นแบ่งเป็นสองทาง ระหว่างผมกับเมียเกิดเบื่อกัน สัมพันธ์ห่าง แยกกันเป็นสองทาง เมียวางป่าเล่าเห็นผมเลยเป็นพ่อหางโอ้ ทาง ลูกเป็นสาวเป็นนางเมียวางป่าฐานะหล่นบ่สม ดังพานุ เสาเงินแสฟ้าห้างเดินทางมาบ้านเก่า คำมองเด้อถิ่นเขานอนซึ่ง เอาสีเดือนนอ ทางชีวิตขาดเกินหวนคอยอุ่นปานนี้ปี เมียผมป่าลานี่อยู่บ่ดีได้นอนแลง เมียย่านแสงเช่นเสาเกิดหงเบาใจมอ เพราะเสือคน หนีกระบองไม่งอพอหา ได้ ดอกสามเมีย ถ้าหากแฟนเชียร์ให้เป็นแรงใจผมคือเก่าหาเอาไม่ก็ได้ มีเงินไว้ถ้าแต่งดอง มีบ่นอเพียน้องแม่ห่างเท้าเข้าเดียวกัน อย่าง บ่ท่านได้ถามอยู่จะเฝ้ายกหลายมือนั่น โอ้ก็ที่จอบก็ถ่ายกเนาะน้ำได้สิฮอดมองกูยกมือเนาะ ฮอดละไปเนาะอยู่พอปานนั้นเอาถามบัดที่นี่แสนละไม่ห่างยังบ่ยกทำไมบัดที่นี่ยกทำไม สั่นตัวสั่นตัว เดี๋ยว
คือมาจีบสาวถึงหัวหน้า
ว่า มีโอกาสก็ให้จีบรถเถอะเนาะแฟนหมอลำอยู่หน้าห้างนี่แต่เป็นผู้เป็นตาหักตาหัก อย่าตัวกันเด้อห้างว่าห้างเด้อ สินใช้มาย้ำใดก็ห้างย้ำนั่นเด้อว่าต้องออกจากบ้านห้างเลย ผมสินชัยสิขอจองไว้แต่งงานน้องกินเลี้ยง ซื้อเสียงดังไปหน้าหาเงินตาได้ง่ายโอ้ ง่าย สาวแม่ห้าง แม่ไม้ให้คอยอาย แม่นาแนวแฟนสายแน่น พัน โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยลันนา ส สวดนะครับผมสวดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับเพลงเล่าร้องแบบไหน โอ้เพลงเล่า เพลงลาวเพลงลาวเพลงลาวน่ะบอกจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆนะ เพลงลาวเพลงลาวเพลงลาวได้40 บาทเอ้าใครเสียมาให้อีกเนาะบาทนี้โอ้ขอบคุณหลายๆครับมาหาเงินคักๆละมื้อนี้ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นั่นไงกลุ่มนั่นลูกแท้แม่ ลูกแท้แม่โอ้ยใบลอยอย่างนี้เอาเด้เนาะ โอ้ผู้สูงแต่เวทีแม่กันที่ตนปัญญาขาหัก เพิ่นถือไว้ให้เจ้าน้อยเพิ่นยังเสียวมาให้ดอกเนาะ อดเอาเงินใบลอยเอ้ยอย่าไปซื้อเบียร์เบิดเด้อจงไว้ให้บักโหดเด้อ พี่น้องเอ้ยนี่ได้อีหลีตัวนี้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมมาตั้งเพิ่นมาให้รางวัลนำใจ
บอกแม่
ครับ
เด้อ
จังหน่อยจังเตยเนาะหลานเนาะจังหน่อยจังเตยเนาะ น้ำของผู้ขากับบ่อื่นบ่ไก่สันเด้บัด งานไปเสมาเสเขาก็เอิ้นเท้าโหดผู้ใด เท้าโหด บ่แม่นบักโหดเด้ เท้าโหด จื่อไว้เด้อ กิจวัตรประจำวันก็บ่เฮ็ดอีหยัง มีแต่กิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินตื่นขึ้นก็ไปเงี้ยวใส่บักเขือโทน เงี้ยวหด สูมือสูมือแต่เต้นไม่ซ้ำนี่ก้อยจนนี่ซ้ำนี่ไปนอนโขดต้นบักเขือสักคนดอกว่าย่านคนมาลักสูผาลาบาทมันหลวงตาเด้อ
มาพากันกวด สาราวัดสาราหยังนะ โอ้ย จังเตยดอก จังเตยเตยมันขึ้นสอดแจ้ง โอ้ย อันบักหมูไปใส่ล่ะ
นอนเว้นอยู่ครับหลวงตา
ฮะ
นอนเว้นครับอีหยังกับบ่เฮ็ดซอยหมู่ผมเลยครับเวียกงานก็ปล่อยแต่หมู่ผมเฮ็ดแหม
เออกะซามันดอกลูกหลา บักหูดแต่คือบักหูดนั่นล่ะอยู่บ้าน
เรานอนเฝ้าแตะกกบักเขือแม่หลวงตาแต่ย่านผู้ใดมาลักแหม
เออมันเป็นจังซั่นแต่มันมาอยู่น้ำปูนมันเฝ้าต้นมะเขือต้นน่ะ ตื่นเช้ามาบ่เห็นหยังมันด้านคนมาลัก กะสร้างลูกหลานอดเอาอยู่น้ำกัน
ตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนเลยหลวงตาข้าวน้ำก็บ่มากินแล้วแหม
เอากันนี่เด้เออบักหูดมากิน โหดโหด มา เขาลูกหลาหูดเอ้ยไปนอนเผายังกระเดียกระดอแต่เดี๋ยวนี้
เสียงหลวงตา เก่าเอาเข้ามากองอยู่ในหูแม่โอ้ ย คนดีดูโกนานับว่าบุญกันเหลือลน
มาลูกมาไม่กินข้าวพร้อมกัน
บ่มีคนสิมองหน้าพันหลวงตาพันเบา จม
คือเป็นแต่เสียบนะครับหลวงตา
หนอคุณพ่อผมนอนฟังนั่งนิ่งได้ซ้อมสิ่งดอกเรื่องราว ลูกสาวไผ่ก็ตามถอนชาวบ้านดอนเขาพังนายเปิดว่าหูพังหายอยากอายหน้าเพื่อนฝูง เมื่อแต่ลงหินเที่ยวบินมาตอมไต นอนอยู่ใต้ศาลาตามภาษาถูกให้โอ้ยไปแล้วตั้งแต่กำโอ้ ใจคิดน้ำมาเขือเผาตั้งหนาวนอนลุกขึ้นเหนียว ย่านมาเขือมัน เหนียว มือขั้วจับปะเดียวผ่าน้ำตาสุ่มบัดอ่อนลง ตรงหัวนอนทับคอนไม่เตสาลาผ่าเปียกสม สมแม่ห้องแม่มา อ่อยไก่มาไก่โอ้ แม่นานายสั่ง บอกเด้อยาย โอ้ โอ้ย โอ้ยละนา
มาหัวมาไม่กินข้าว
โอ้ยหลวงตาก็จะไม่ยากนั่นแต่คนนอนเถอะละนี่หลวงตา ไปบิณฑบาตมาแล้ว
ไปกิน
หลวงตาก็กินโลดกินแล้วก็เอาไว้หันละอาตมาตื่นขึ้นยังสิไปฉันดอก
มันบ่แม่นนะไอ้
บักผีบ้า
ใส่เขาบอกมันถือกันนี่
โอ้ยบ่ผิดโอ้ยหลวงตาขอโทษขออภัยเขาหน่อยผู้ขาบ่ผิด
อันนั้นโน้มโหดอันนี้ อาตมาเป็นลูกที่กากกินหัวเหรอ
หลวงตา
เขาได้ไหมเหรอ
บิณฑบาตมื้อนี้หมานบ่
แต่หมานดู
หมานอยู่
ได้เขา ได้บักม่วงสุก
ได้ผมม่วงชุดพร้อม นั่นแหละผมคอยมัก
โหดเอ้ย จะไปสอบหัวหน้าเด้อ หัวหน้าเสื้อบักม่วงสุกมาเรียกลูกน้อง เอาหนูเอาจังสี่เด้อพากันผู้วัดกินกับเมียนเด้อกูติดจิตนิมนต์
ว่าจังสั้นบอกกู
เออสิไปอัน เทศบ้านชาติซอยเพิ่น
โอ้
เมื่อนี้บุญมันชาติบอกกูก็เลยสิไปติดนิมนต์ทั้งคุณ
โอ้เอา
จังไหนกัน ไปกูไปพาน้องพานุ่งกินข้าวกินน้ำมากันเด้อ
ครับปู
ติดจิตนิมนต์ใครติดอีหลีได้อปู มันไปนอนเบิ่งหนังโป้ได้อเจ้า
ภาษากูเบิ่งสองเทื่อนึงเนาะ
นั่นแหละมันเป็นข่าวดู
เอออย่านอนหลับลูกหลานจะว่ากันเถอะ
เอาอันนี้ อ่ะ ก่อนสิไป ฝาก ผลงานก่อนนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์อยู่ในเพจของผู้น้อยแฟมิลี่นะครับผัวคนสุดทองอ่ะฟังผัวคนสุดทองสักก่อนเนาะ นาง เอ้ยนาง ขอเป็นผัวคนสุดทองน้องได้บ่นอตาหวานได้อยู่บ่เธอ ได้บ่ได้บ่ ทุกข์ก็คือพ่อตี อ้ายรอเที่ยวมานานบอกว่า ทรมานหาน เดินเคียงกันกับอ้ายแต่เป็นสาวคนใหม่เอา มา ขอบคุณหลาย วันผาแดงกับนางไอยังไปใส่ไผ่ก็ว่าว่าเฮามีเนื้อคู่กันนอนาง แต่สายนั้นขี้ขันบ่ดึงจองให้สมหวัง บุญพลาพาพา โอ้ ย เฮ็ดให้นางรถสั่นอาย มีหลายชายมาเว้าหลงคำเขานั่นไปทั่ว เลือกไผมาเป็นผู้พ่อแต่ได้ลูกน้อยเขาป่าจอยบอดอยู่ น้อง หลายผัวเฮ็ดให้ช้ำคิดว่าสิจำจด ใจอ้ายแสนนั่นทดคิดน้ำบ่ไหวเวน ทำตัวเป็นของว่าเล่นเอาผัวมั่วไปทั่ว จนไทยบ้านเขาว่าสัวบ่มีผัวได้ลูกน้อยเอามาห้อยจองแอวโอ้โอ้โอ้ ไปนั้นบ่รอคิวได้แล้วแต่แล้วอยากมาซอยดูแลใจ เจ้าก็ยังหนีไป เอาไม่มาดอกแทนอาย ขอเป็นผัวคนสุดท้ายรอจนตายอายบ่ว่า ผัวสุดทองของน้องลาชายยังกาลับประกรรม เรื่องอดีตเจ้านั้นบอกเคยคิดบอกเคยสนมีผัวมาจากคนอายบ่สน ดอกคนวาง เจ็บใจรอคอยเจ้าเก็บบุญเงาหลายปีผ่าน นางเอ้ยนางจนสิเท่าข้างบ้านย้อนล้อเจ้าบ่อนง่าย โอ้โอ้โอ้ ย้อนอดีตเด้อแต่กี้ตอนยังหนุ่มดอกยังสาวไผ่กะเชียสองเฮา บอกว่าสมสิข้องยาว ขอแค่เพียงตัวเจ้าอย่าเวียหาดอกคนโอ้ มา ลานางเอ้ยผัวสุดทองไอ้รับได้รับใจเจ้าเขารักษาเดินนาง เศร้าสะเดอสมหูผัวบา บา ผัวเก่าเก่าดอกทั้งหลายด้วยหญิงชายของเธอ ที่สิมาโนหาเลี้ยง ลืมมันเบิดมันเสียงสุมผัวผัวขี่กะตาย ตัว สุดทองต้องเหม็นอายโอ้ มีผัว สุดท้ายโอ้ บ่ นาย สมความแพ้ โอ้ โอ้ โอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้โอ้โอ้ยลันนา ผ่านไปครับตัวคนสุดทอง เดี๋ยวก็มีปลอบใจในห้างบักเซียนสุดพร้อมเด้อมื้อนี้ได้ฟังหลายๆก่อนครับผม ไปเฮ้าไป